ศึก ONE Friday Fight หรือ ONE ลุมพินีครั้งที่ 7 ในวันศุกร์ที่ 3 มีนาคมนี้ที่สนามมวยเวทีลุมพินี ขนเอามวยมีชื่อมานำเสนอให้กับแฟนๆ ได้รับชมแบบสดๆ หน้าตู้ช่อง 7 สี โดยคู่นำในรายการครับแรมโบ้เล็กชออจนบุญ จะเจอกับทางด้านของธีรเดชชอห้าพยัคฆ์ในพิกัด 143 ปอนด์โดยมีทางก้องชัยชไหนดอนเมืองที่ไฟท์ที่แล้วครับ รับโบนัสไปเต็มๆ 350,000 บาท ไฟต์นี้ติดใจครับ จะเจอกับมวยร้อยเชิงอย่างฉลามขาว PK แสนชัย และที่พลาดไม่ได้เลยนะครับเดอะล็อกยอดภูผาวิมานแอร์ เจอกับอียัสมูซาเยฟจากรัสเซีย เริ่มกันที่คู่นำในรายการครับแรมโบ้เล็กชออจนบุญ นักชกรุ่นใหม่ฟอร์มดี แถมฝีมือระดับปราบก้องไก่เอนนี่มวยไทย และธนนชัยแฟร์เทคมาแล้ว จะเจอกับจอมเตะรุ่นพี่อย่างธีรเดชชอห้าพยัคฆ์ในพิกัด 143 ปอนด์ธีรเดชได้ชื่อว่าเป็นจอมเก๋าอีกราย ไฟล่าสุดปราบมวยฝรั่งอย่างอเล็กจิตเมืองนนท์ลงมาได้ คู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างแรมโบ้เล็กจอมฝีมือกับธีรเดชจอมเก๋ามาพิสูจน์กันครับว่าใครจะอยู่ใครจะไป แต่ที่แฟนๆให้ความสนใจมากที่สุดในรายการคงไม่พ้นเดอะล็อกยอดภูผาวิมานแอร์ เจ้าของแชมป์ Road to ONE ในรุ่นเฟเธอร์เวทที่ไล่ทุบคู่ต่อสู้ในรอบครับ คอพับคออ่อน จะเจอกับนักชกหมีขาวระดับของแข็ง อย่างอิสยาตมูซาเยฟ ที่ไฟท์ที่แล้วครับ กดเอาพันลิตรลูกเจ้าแม่สายวาลี แพ้น็อกในยกที่ 2 และก่อนหน้านั้นครับ ในรายการของ RWS ก็หวดก้านคอก้องศักดิ์สิทธิ์บุญมี แพ้น็อกเพียงแค่ยกแรก คู่นี้จะชกในพิกัด 145 ปอนด์และเชื่อขนมกินได้เลยครับว่าไฟนี้ต้องไม่ครบยกอย่างแน่นอน และจะต้องมีคนใดคนหนึ่งนอนเปและอีกคนรับโบนัสไป ตอนที่คู่รองในรายการครับก้องชัยไฉนดอนเมือง ในหนที่แล้วครับเตะตีนเดียวครับ เอาชนะน็อกกิจเพชรรัตนพานุเพียงแค่ยกแรก ติดใจในโบนัสครับกลับมาชกในวันลุมพินีอีกครั้ง เจอกับฉลามขาว PK แสนชัยมวยฝีมือเชิงสูง ในไฟท์ที่แล้วก็ชกในรายการของวันเช่นกันครับ ชนะคะแนนทางด้านเพชรทองเกียรติทรงฤทธิ์มา และคู่นี้ครับเป็นการโคจรมาเจอกันระหว่างมวยฝีมือจัดจ้าน กับมวยอาวุธหนักแรง มาติดตามรับชมกันครับ ใครจะเป็นฝ่ายเอาชัยชนะกับค่าย แต่สำหรับก้องชัยแล้ว คงไม่ต้องการแค่ชัยชนะเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ยังหวังถึงโบนัสก้อนที่ 2 อีกด้วย ทั้งคู่ครับชกในพิกัด 125 ปอนด์ส่วนคู่อื่นในรายการครับฤทธิเดชเกียรติทรงฤทธิ์อดีตแชมป์ของราชดำเนิน เจอกับฤทธินาคาอบจนครพนม อดีตแชมป์ช่องเจ็ดสีในพิกัด 118 ปอนด์สแกงามจิตเมืองนนท์กับเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินในพิกัด 113 ปอนด์ ขวัญใจสอตะวันลุ่งนักชกหญิงเบอร์ต้นๆของไทย เจอกับยูรี่อันเวสจากบราซิลในพิกัด 125 ปอนด์ ฤทธิเดชสอสมหมายเจอกับสมิงดำชออจนบุญในพิกัด 132 ปอนด์ ลุงนภาพอเมืองเพชรสาวไทยเจอกับลิซ่าไบเอรี่สาวอังกฤษ และสมิงดำลูกสวนเจอกับชาคิยอมูราเยฟนักชกจากอุซเบกิสถานครับ ทั้งหมดในรายการวันลุมพินีครั้งที่ 7 ครับศุกร์ที่ 3 มีนาคมนี้ที่สนามมวยลุมพินี แฟนๆ สามารถติดตามได้ทุกแพลตฟอร์มของวันตั้งแต่เวลา 19:30 น.และทางช่อง 7 สีเริ่ม 20:30 น.